สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับ วันนี้เรามาป่าโคกอีกแล้วคุณผู้ชม มาตามหาว่านจูงนางดอกสีเหลือง เดินประมาณเกือบสองกิโลแล้ว เพิ่งมาเจอคุณผู้ชมโอ้ยนึกว่าจะไม่เจอวันนี้ เราได้พามาถ่ายแล้วนะครับ ดอกกำลังออกสีเหลืองสวยงามเลย ไปชมกันเลยนะครับ คุณผู้ชม โอ้โห ไม่คิดว่าจะเจอนะครับ แล้วเจอต้นที่สมบูรณ์ด้วย นี่นะครับ ว่านจูงนางดอกสีเหลือง ที่เราตามหากันอยู่ ไม่ใช่ว่าดอกเขาแก่นะคุณผู้ชมนะ มันเป็นพันธุ์ดอกสีเหลือง ถ้าดอกสีขาวตรงกลีบข้างในมันก็จะไม่เหลืองนะเนาะมาดามเนาะกลีบดอกก็จะเขียวๆเหลืองๆหน่อยนิดนึงนะครับ ว่านจูงนางเป็นว่านมงคลนะครับ มีความเชื่อว่าสามารถชักจูงให้เพศตรงข้ามเพศเดียวกัน หรือว่าคนที่เราอยากให้เขาเสน่หาเราหลงรักเราได้นะครับ นี่นะครับผม และเป็นว่านมงคลที่เป็นว่านเกี่ยวกับมหาเสน่ห์นะคุณผู้ชมนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ว่านจูงนางเป็นว่านให้โชคนะครับ ใครที่ค้าขายอยู่นะเขาบอกว่าให้พกติดตัวให้ใช้หัวของเขาเนาะเอามาพกติดตัวได้นะครับ เอาไปไว้ในรถหรือว่าใส่กระเป๋าสตางค์หรือเอาต้นของเขาไปปลูกไว้หน้าบ้านหน้าร้านนะครับ จะช่วยเรื่องค้าขายช่วยเรื่องโชคลาภได้เป็นอย่างดี และว่านจูงนางนะครับ หลายคนนะครับ เอาไปใช้เป็นมวลสารในการทำมหาเสน่ห์ต่างๆนะครับ ในทำการเครื่องรางของขลังต่างๆ เอาไปใช้ได้หมดเลยนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ดอกสีเหลืองนะ ปกติเราจะเจอแต่ดอกสีขาว ถ้าจังหวัดอื่นก็น่าจะเจอดอกสีเหลืองเยอะนะครับ เท่าที่ดูคอมเมนต์ปีที่แล้วนะครับผม แต่แถวนี้ส่วนใหญ่จะกลายเป็นสีขาวนะครับ สีเหลืองหายากมาก เดินเกือบสองกิโลกว่าจะเจอคุณผู้ชม นี่นะครับ เป็นว่านเมตตามหานิยมนะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก และว่านจูงนางนะครับ คนก็ยังเอาหัวของเขา เอาไปทำเป็นน้ำมันว่านจูงนาง หรือว่าน้ำหอมว่านจูงนาง เอาไปแช่ในน้ำมันจันทร์นะครับ แล้วก็จะมีคาถาเกี่ยวกับ มหาเสน่ห์ต่างๆนะครับ ให้ท่องด้วย มันก็เป็นความเชื่อเนาะคุณผู้ชมเนาะ ส่วนเรื่องสมุนไพรนะครับ หัวว่านจูงนาง เราสามารถเอาหัวของเขามาแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้นะครับ เวลาเราโดนพวกผึ้งต่อย พวกแตนต่อยนะครับคุณผู้ชม เอาหัวของเขามาทุบแล้วก็มาทาบริเวณที่โดนต่อย ก็จะช่วยเรื่องพิษต่างๆ แล้วก็ช่วยอาการที่บวมนะครับ ได้อย่างดีเลย นี่นะครับผม ใครปลูกอยู่หรือว่าใครเคยเห็นนะคุณผู้ชมมาคอมเมนต์ได้หน่อย แล้วก็ใครที่เอาไปทำเป็นมวลสารหรือว่าปลูกแล้วค้าขายดี ปลูกแล้วช่วยในเรื่องโชคลาภต่างๆ ก็มาคอมเมนต์ได้ให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนกันนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ดอกสีเหลืองนะครับ ใบของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละคุณผู้ชม ใบเหมือนกันทุกอย่าง แล้วแต่สภาพพื้นที่ของป่านะครับ ถ้าป่าค่อนข้างที่จะชุ่มอุดมสมบูรณ์หน่อย ดอกของเขาก็จะใหญ่ แล้วก็ต้นของเขาก็จะสูงใบจะใหญ่กว่านี้นะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะ เดี๋ยวยังไงผมก็จะเดินหาอีกรอบหนึ่งเผื่อเจออีกนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แถวนี้แถวนครพนมสกลนครจะเป็นดอกสีขาวนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมว่านจูงนางดอกสีเหลืองนะครับ ถ้าแถวไหนมีเยอะก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ แต่ถ้าทางสกลนครนครพนมจะดอกสีขาวเยอะเป็นส่วนใหญ่ วันนี้ก็ถือว่าภารกิจเราสำเร็จแล้วนะครับ เราเดินตามหาแล้วมาเจอดอกสีเหลืองจนได้เดินเกือบสองกิโลนะครับ ก่อนจากกันฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ สมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไมค์ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ